สวัสดีครับกับผมชื่อเด็กชายธนากรกำปงสันวันนี้จะมาเล่านิทานคุณธรรมเรื่องวัวสามสหายขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วครับ
ครับผมตบมือหน่อยครับพี่น้อง วัวสามสหายนะครับ
ณ ชายป่าอันกว้างใหญ่ มีหญิงไม้และลูกสาวที่เลี้ยงเจ้าวัวทั้งสามไว้ อยู่มาวันหนึ่งหญิงไม้และลูกสาวจะไปหาผลไม้ในป่าก็เลยไปลาเจ้าวัวและบอกกับเจ้าวัวว่า เจ้าวัวเจ้าวัวเดี๋ยวข้ามานะข้าไปหาผลไม้ในป่าก่อนอย่าไปเล่นที่ไหนไกลหรอกเดี๋ยวข้ามานะ หญิงไม้ก็เดินจากไปลูกสาวก็วิ่งเข้ามาหาเจ้าวัวและบอกว่าพี่วัวจ้าพี่วัวจ๋าเดี๋ยวฉันมานะจ้าฉันไปหาผลไม้ในป่าก่อนอย่าไปเล่นอะไรตรงนู้นล่ะมันมีเจ้าสิงโตดุร้ายอยู่เดี๋ยวฉันมานะจ้าบ๊ายบาย หญิงไม้และลูกสาวก็เดินจากไปณทุ่งหญ้าแห่งนี้เจ้าวัวทั้งสามเป็นเพื่อนรักกันมีความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไม่ว่าจะออกไปกินน้ำหรือกินหญ้าที่ไหนก็จะไปด้วยกันทุกหนทุกแห่งสามสหายจึงอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขมาช้านานความสามัคคีปองดองกันทำให้มีพลังแกร่งกล้าในการต่อสู้สัตว์ทั้งหลายจึงพากันคั่นคามแม้แต่สิงโตที่ดุร้ายก็ไม่กล้าเข้ามารุกรานเพราะแม้แต่เจ้าสิงโตจะดุร้ายเพียงใดมันก็จัดการเจ้าวัวได้ทีละตัวเท่านั้นไม่ใช่ทีเดียวสามตัว
ใครช่วยเป็น วัวให้หน่อย
เจ้าสิงโตก็คิดค้นหาอุบายว่าจะทำอย่างไรดีให้เจ้าวัวแตกคอกัน
สิงโตมันร้องไงเนี่ย
ข้าจะทำยังไงดีให้เจ้าวัวแตกคอกันนะ ในที่สุดเจ้าสิงโตก็คิดออกอ๋อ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 ข้ารู้แล้ว เจ้าสิงโต ก็ได้ไปหาเจ้าวัวทั้งสามและพูดอย่างอ่อนน้อมถ่อมตนพูดจาผูกมิตรเจ้าวัวก็ตายใจนึกว่าเจ้าสิงโตจะมาเป็นมิตรก็เลยคบเป็นเพื่อนถึงโอกาสอันดีที่เจ้าสิงโตจะดำเนินการแผนการไปต่อ เช้าตู่เจ้าสิงโตก็ได้ไปหาเจ้าวัวที่อาวุโสที่สุดและบอกว่า เจ้าวัวเจ้าวัวจะคอยจับตาดูน้องๆของเจ้าไว้สิไม่เห็นหรือว่าน้องๆของเจ้าน่ะไม่ค่อยจะเข้ามาคลุกคลีกับเจ้าเลยสงสัยจะแอบเล่นงานพี่โตละสิแต่ไม่เป็นอะไรหรอกถ้าเกิดอะไรขึ้นข้าจะปกป้องเจ้าเอง เจ้าวัวที่อาวุโสก็หูเบาเชื่อคำพูดของเจ้าสิงโต มอข้าก็คิดอย่างเจ้าและเจ้าสิงโต เช้ามาอีกวันหนึ่งเจ้าสิงโตก็ได้ไปหาเจ้าวัวหนุ่มและบอกกับเจ้าวัวหนุ่มว่า วัวหนุ่มวัวหนุ่มเจ้าคอยจับตาดูน้องๆพี่ๆของเจ้าไว้สิไม่เห็นหรือว่าพี่ๆของเจ้าน่ะไม่ค่อยจะเข้ามาคลุกคลีกับเจ้าเลยสงสัยจะแอบเล่นงานน้องเล็กละสิแต่ไม่เป็นอะไรหรอกถ้าเกิดอะไรขึ้นข้าจะปกป้องเจ้าเองเจ้าวัวหนุ่มก็หูเบาเชื่อคำพูดของเจ้าสิงโตเช่นกันอีกมอข้าก็คิดถึงเจ้าและเจ้าสิงโต เจ้าสิงโตทั้งสามเจ้าวัวทั้ง สามก็ไม่สามัคคีกันไปไหนก็จะไม่ไปด้วยกัน เจ้าสิงโตก็นึกขำในใจอ้อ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  เจ้าสิงโตก็ได้จัดการเจ้าวัวทีละตัวทีละตัว อมอมอมรู้นะเนี่ยเนื้อวัวมันอร่อยอย่างนี้นี่เองอ้อมอ้อมอ้อม อ้อมอ้อมอ้อมอร่อย อ้อมอ้อมอ้อมอร่อยจริงๆเลยอ้อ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  ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าวัวทั้งสามก็ได้เป็นเหยื่อของเจ้าสิงโต อยู่มาวันหนึ่งหญิงไม้และลูกสาวก็ได้กลับมาที่บ้าน และได้ไปหาเจ้าวัวและหาเจ้าวัวไม่เจอ หญิงไม้และลูกสาวก็เลยออกตามหาเจ้าวัว หญิงไม้ก็บอกว่าเจ้าวัวเจ้าวัวอยู่ไหนเจ้าวัวเจ้าวัวเจ้าวัวอยู่ไหนเจ้าวัวเจ้าวัว หญิงไม้ก็หาเจ้าวัวไม่เจอ ลูกสาวก็วิ่งร้องไห้ตามหาพี่งัวพี่งัวพี่งัวอยู่ไหนพี่งัวพี่งัวพี่งัวอยู่ไหนพี่งัวพี่งัวไม่น่าเลยพี่งัวพี่งัวไม่น่าตกเป็นเหยื่อของเจ้าสิงโตเลย เจ้าวัว ก็ได้เป็นเหยื่ออันโอชะของเจ้าสิงโตเพราะความหูเบาไร้สติเชื่อคำพูดของคนอื่นมากกว่าพี่น้องของตนเอง
หอมงัวไหมว่ะ หอมงัวไหมไหมครับ ใครย่างงัว หอมใช่นะครับ จบยังครับจบยังครับ
ฟังนิทานเรื่องนี้มีคุณค่าสอนเราว่า
สอนให้รู้ว่า
สามัคคีดีมากหลาย อย่าหลงเชื่อแยบยลกลอุบาย ย่อมงมงายพาตัวเราพานอับจน ใช้สติยับยั้งชั่งใจคิด อย่าปิดหูปิดตาพาฉงน แก้ปัญหาเข้าใจใส่กมลอย่าหลงกลเหมือนเจ้าวัวจนตัวตาย
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับอย่าเพิ่งลงครับอย่าเพิ่งลงครับ
ขอบคุณครับ
ตบมือดังๆให้อีกสักหนหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ